Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด Fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Decklist โดยพี่ชินเช่นเคย โดยในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Decklist ของการ์ด clan โกพลาดินในสายของมังกรแห่งความเชื่อมั่นโครมเจเลอร์ดราก้อนโดยต่อไปนี้จะขอเรียกสั้นๆว่าโครมเจเลอร์นะครับผมเพราะว่าชื่อของเขาเนี่ยยาวเฟ้ยเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงที่มาที่ไปของโครมเจเลอร์ดราก้อนก่อนละกันเผื่อบางคนจะยังไม่รู้นะครับผมถ้าเกิดใครก็ตามที่ได้ดูการ์ตูนทีวี การ์ด Fight Vanguard ภาค 2 ซีซั่น2หรือว่าที่ชื่อภาคว่า Asia Circuit นะครับผมก็น่าจะรู้จักกับโครมเจเลอร์เป็นอย่างดี เพราะว่าในเนื้อหาการ์ตูนเนี่ยโอเค พระเอกไม่ใช่ใช้ไม่ได้เป็นคนใช้นะครับผมเซนโดไอจิไม่ได้เป็นคนใช้สายนี้ คนที่ใช้ก็คือบอสตัวร้ายจากภาค1ซึซึกาโมริเลนนั่นเองนะครับผม ซึ่งพอในภาค2เนี่ยก็เปลี่ยนจาก clan Dark มาเป็น clan โกพลาดินนั่นเอง โดยในช่วงประมาณต้นเรื่องนะครับผมก็จะเล่นสายโกพลาดินสเปกทัลดราก้อน และถ้าเกิดใครดูต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ในช่วงท้ายของภาคนะครับผมที่กำลังอยู่ในช่วงของใกล้จะจบละ ก็จะมีช็อตที่เลนเนี่ยเล่น tag team ไปสู้กับคู่แฝดอคอฟอร์ดนะครับผม ซึ่งเลนก็ได้มีการ ride เป็นโครมเจเลอร์ออกมาแป๊บหนึ่งเรียกได้ว่าแป๊บหนึ่งมากๆ อาจจะประมาณสักนาทีเดียวแล้วก็หายหมดไปเลยนะครับผม ก็กลายเป็นว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าโครมเจเลอร์เนี่ยเป็นการ์ดของเลนนั่นเอง ดังนั้นจึงมีหลากหลายคนนะครับผมเอาโครมเจเลอร์เนี่ยไปใส่ใน deck สเปกทัลดุกดากอนนะครับผม พอดีชื่อมันชวนลิ้นพันขออภัยด้วย มีทั้งโครมเจเลอร์มีทั้งสเปกทัลดุกต่อไปนี้เรียกว่าดุกละกันนะครับผมโครมเจเลอร์กับดุกนะโอเคหลายๆคนเนี่ยเอาโครมเจเลอร์ไปผสมกับดุกซึ่งไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับผมมันเป็นเจ้าของเดียวกันอยู่แล้วเลนใช้ทั้งคู่ดังนั้นก็คือจึงไม่ผิดเลย เพียงแต่ว่า พี่ชินเนี่ยมองว่าพี่ชินจะไม่อยากซ้ำกับคนอื่นนะครับผมกระดุกก็ดีนะเคยลองมาแล้วก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ในวันนี้จะเป็นโครมเจเลอร์อีกแบบหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นตอนจัดได้โครมเจเลอร์เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวที่จัดค่อนข้างจะยากนะครับผมบอกไว้ตรงๆเลยจัดยากจัดนานนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อเสียมันเยอะพอๆกันกับข้อดีนะครับผมปกติบางตัวจะมีแต่ข้อดีจริงไหมไม่ค่อยมีข้อเสียแต่ตัวนี้มันมีข้อเสียอยู่พอสมควรเลย มันดูกันดีกว่าว่าข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้อถ้ามีข้อเสียเยอะเนี่ยแนะนำว่าไปหาหมอก่อนให้หมอรักษาข้อกระดูกก่อนนะครับผมจะได้ไม่เป็นโรคทุยไม่ใช่คนละเรื่องแล้วข้อเสียก็คือ1เลยโครมเจเลอร์พลังโจมตีแค่ 10,000 คือยืนได้แค่หมื่นเดียวไม่ใช่ 11,000 แหมถ้าเป็นสัก 11,000 นี่จะดีมากๆนะครับผมแต่เนื่องจากยืนแค่หมื่นเดียวโดนตีง่ายมากโดนต่อ boost ตีง่ายมากเอาบาซิลตียังเข้าเลยอ่ะทำให้ป้องกันยากมากนะครับผมเรื่องของการตั้งรับเนี่ยอ่อนลงแน่นอนอย่างที่2ก็คือ skill limit break ของเขาเนี่ย กินค่า cost มากนะครับผมคว่ำ2และต้องกิน rear guard อีก2ใบนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นค่า cost ที่เยอะนะคว่ำ2กิน2นี่เยอะมากแถม van ไม่ได้ลุกด้วยพลังบวก 10,000 บวก1 cri ก็จริงแต่มันเป็นแค่ภาพลวงตาหลายๆคนบอกโอ้โหบวก 10,000 บวก1 cri เฮ้ยมันเจ๋งมากอ่ะตีปุ๊บชนะเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาเพราะว่ามันเป็น limit break 4กว่าจะใช้ได้ก็ต้องรอครบ4 damage ณตอนนั้นฝ่ายตรงข้ามก็คงมี PG ไปแล้วหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยเราเล่นโครมเจเลอร์ก็ไม่รีบตีนะครับผมรอจนกว่าจะมั่นใจว่ามี PG แล้วค่อยกระหน่ำให้เรา4 damage แล้วจะ limit break ก็มาเลยปา PG เลยแค่นี้เขาก็คุ้มแล้วเราจะเสียเปรียบเองด้วยซ้ำเพราะว่าเราเสีย rear ไปทั้ง2ใบซึ่งลำบากมากนะครับผมมันไม่เหมือนกับดุ๊กที่ว่ามันตีไปแล้วค่อยกินตัวนี้มันต้องกินก่อนแล้วค่อยตีเพราะมันเป็น active มันใช้ในช่วง main phase ซึ่งใช้งานยากกินเสร็จปุ๊บต้องรอตัวอื่นลงมาเสริมถึงจะเถียงว่าเอ้ยมันมี skill active อีกอันนึงที่คว่ำตัวมันเองทิ้งตัวเองที่เป็น Persona Blast เนี่ยแล้วเปิดสีลากเข้ามา2แต่กว่าจะหาตัวเองเจอมันยากนะครับผมเพราะว่าลง van แล้วก็เหลือแค่3ใบในกองละบางทีกว่าจะหาเจออาจจะท้ายเกมไปแล้วอาจจะเต็มสนามไปแล้วก็ได้ดังนั้น โครมเจเลอร์ดากอนข้อเสียค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเกิดโอเค skill ไอ้คว่ำ2กิน2แล้วบวก1บวก1 cri เนี่ยมันไม่ใช่ limit break 4มันแบบต้นเกมลงมาแล้วใช้ได้เลยอะอย่างนั้นดีแต่นี่มันเป็น limit break 4มันจึงใช้ยากขึ้นไปอีกเจอฝ่ายตรงข้ามถ่วงเกมเราโอ้โหกว่าจะ limit break 4เขาพร้อมตั้งรับแล้วอย่างเงี้ยหรือเขาตัดเกมเราเราไม่มีตัวต่อ boost อย่างเงี้ยก็ลำบากนะครับผมดังนั้น การจะใช้โครมเจเลอร์ดากอนควรต้องเป็น deck ที่จั่วแรงหรือไม่ก็เรียก rear ได้ไวมากๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าต้องการอะไรที่ ต้องการทรัพยากรที่จะมาชดเชยในส่วนที่เสียไปนอกจากนี้นะครับผม deck นี้จริงๆทุกคนก็คงฝันอยากจะใส่ cri เยอะกันประมาณว่าฝ่ายตรงข้าม3 damage อย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยให้เราตีฮิตอย่างเงี้ยก็สัก cri 1ใบแพ้ไปเลยกลายเป็น3 damage จริงๆก็อย่าต้องทำอย่างนั้นดังนั้น concept ในวันนี้คือโครมเจเลอร์ที่ cri เยอะที่สุดคือ cri 12 ไปเลย cri เยอะไม่พอต้องจั่วแรงไม่ก็เรียกพวกเร็วด้วยเพื่อชดเชยค่า cost ที่หายไป จึงเป็นโครมเจเลอร์สไตล์พี่ชินแบบนี้นั่นเองครับผมเอาละครับผมงั้นมาดูกันดีกว่าว่าพี่ชินใส่อะไรใน deck นี้บ้างนะครับผมโอ้เวลาหมดแล้วไว้ต่อคลิปหน้าละกันไม่ได้นะครับผมก็ลุยกันคลิปนี้ต่อไปเลยเวลาเหลือตั้งเยอะแน่ก่อนอื่น ตัวเริ่มนะครับผมตัวเริ่มก็จะเป็นผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลินั่นเองเพราะอะไรถึงต้องใช้ตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วมันมีข้อเสียของโครมเจเลอร์อย่างหนึ่งก็คือ นอกจากจะยืนหมื่นเดียว กินค่า cost เยอะด้วย ยังตีเบามาก ถ้าเกิดไม่กด limit break ตีเบาแค่หมื่นเดียว ถ้าเจอพวก cross ride แทบตีไม่เข้าจำเป็นต้องต่อด้วย 8,000 ดังนั้นจึงต้องใช้ตัวเริ่มที่มีโอกาสเปิดหา 8,000 มาต่อท้ายให้เร็วที่สุดและง่ายที่สุดนั่นเอง ดังนั้นจึงใส่เป็นตัวนี้นั่นเองครับผม และที่สำคัญที่สุดก็คือพี่ชินก็มามองว่าโกสายไหนที่มันจั่วแรงไม่ก็เติมบอร์ดได้ไว ก็มีแค่สายเดียวคือสายเพลินอนั่นเองครับผม ดังนั้นในวันนี้จึงเป็นโครมเจเลอร์เพลินอนั่นเอง ซึ่งจะเน้นเรื่องของการเติมสนามให้ไวนะครับผม จั่วให้แรงนั่นเอง และก็ทำการหาการที่ต้องการเข้ามา แล้วก็ค่อยหาจังหวะโครมเจเลอร์เนี่ย limit break ช่วงต้นเกม ไม่ก็ช่วงท้ายเกมไปเลยนั่นเองครับผมทำไมถึงใส่เพลินอคู่กันล่ะเอาเพลินอสายเพลินอเนี่ยมันเรียกพวกไวอยู่แล้ว และประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครเล่นเพลินอมาก่อน จะรู้เลยว่า บอร์ดค่อนข้างจะเละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเปิดใบบนกองได้อะไรบางทีเปิดใบบนกองมาเป็น trigger อย่างเงี้ยโอ้ยก็ต้องเอา trigger ต่อ boost ซึ่งปัญหาเยอะมาก แต่โครมเจเลอร์มันกินได้ ดังนั้นพี่ชินเลยมองว่าไอ้ limit break ของโครมเจเลอร์เนี่ยเอามาใช้แก้บอร์ดใช้กินตัวที่ไม่ดีออกไป แล้วลงตัวใหม่มาแทนให้ต่อ boost ดีนั่นเอง ดังนั้นนี่ก็จะเป็นเหตุผลที่เอามารวมกันนั่นเองครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยดูว่า combo กันต่อท้ายคลิปนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีว่าใส่อะไรต่อบ้างนะครับผม คงต้องต่อด้วย trigger แล้วกันนะจ๊ะว่าใส่อะไรบ้าง trigger อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับผมก็จะเป็น cri 12 เลย ตอนนี้ cri ของโกทุกใบใช้หมดนะครับผมก็เฟมวิกตอรี่4ดันเต้เกา4แล้วก็ไซเลนต์พูนิเชอร์4นะครับผมก็เป็น cri 12 และที่เหลือก็เป็น heal อีก 4 นั่นเอง ก็คือจัดหนักไปเลยครับผม โดน cri ทีหนึ่งมีอ้วกแน่นอน อีกอย่างหนึ่งคือเพลินอร์เนี่ยมันก็มีถ้าเกิดเราเล่นติดเพลินอร์มีโอกาสใช้ skill superior ของไม่ใช่ superior 4ต้องบอกว่านำมาวางไว้ช่อง vanguard ของเพลินอร์ได้ ก็ทำให้มีโอกาสตีแล้วเช็คได้ trigger เป็น cri เพิ่มอีกเราก็จะกดดันให้ปิดเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม อย่างว่าคือสายเนี่ยมันยิงแค่หมื่นเดียว ถ้าไม่ cri เยอะก็ต้องตีให้ถี่ก็เลยเรียก cri เยอะดีกว่านั่นเองครับผม มันจะเป็นเรียกว่าเป็นอะไรเป็น concept ของพี่ชิน ถ้าเกิดมันตีเบาก็ต้องตีถี่ ถ้าไม่ตีถี่ก็ต้องตีให้ cri เยอะประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้แบบฝั่งตรงข้ามเผลอไงช่วงต้นเกมกัดกันไม่ค่อยไหวหรอก ในเกรด1ใส่อะไรต่อนะครับผม เกรด1ก็จะมีกาเลต4ใบสำคัญมาก ต้องหามาต่อท้าย van ให้ได้ ถ้าเกิดต่อท้าย van ยังไม่มีอย่าเพิ่งรีบลงมาต่อนะครับผม ต่อท้าย van ต้องเป็น 8,000 เท่านั้น ถ้าเจอ cross ride แต่โอเค ถ้าเกิดไม่เจอ cross ride 6,000 อะไรก็ได้ต่อได้เลย เพราะว่า cross ride มันคือ 13,000โคมเจเลอร์กับเพลินอร์ไม่มี skill บวกพลังที่บวกง่ายๆใช่ไหมครับ ต้องแบบต้องเสียค่า cost ต้องเสียสัก2ใบอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นต้องหา 8,000 มาต่อท้ายให้ได้ ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น cross ride นั่นเอง เกรดหนึ่งมาถัดมาจ้าก็จะใส่ดินเดรน4ใบนะครับผมเพราะว่าช่วยจั่วนั่นเอง ลงมา blast 1จั่ว1ต้องเข้ามาจากกองนะ blast 1จั่ว1ซึ่งถือว่าค่า cost กินน้อยมากนะครับผมน้อยถึงน้อยสุดๆคุ้มจริงๆ และถ้าเกิดพลังมันน้อยไปเดี๋ยวเอาโครมเจเลอร์กินไปก็ได้ หรือจะเพลินอยัดเข้าใต้กองแล้วเพิ่มพลังก็ได้เหมือนกัน จึงใส่มา4ใบเลยในเร่งจั่วนะครับผมไม่ต้องกลัว soul ไม่พอนะครับเพราะว่า1เกมใช้ได้เต็มที่ 2-3 ครั้งนั่นเองเต็มที่ก็เคยใช้ได้ประมาณ3ครั้งซึ่ง soul น่าจะพออยู่แล้ว เกรดหนึ่งไปถัดมาก็จะใส่ PG อีก4ใบอันนี้คือไม่ใส่ไม่ได้เนาะใส่ไปเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงคลีเยอะไม่ต้องห่วงว่าจะการ์ดบนมือน้อยนะครับผมเพราะว่าเรามีพวกตัวที่เข้ามาจากกอง blast จั่วหนึ่งเยอะมาก เกรดหนึ่งก็ยังจะใส่ Silver Fang Witch เข้าไปอีกนะครับผมลงมา blast 2จั่ว1แต่มันใช้ง่ายกว่าตรงที่ว่าลงจากมือก็จั่วได้ใส่มา1ใบนั่นเองครับผมก็แน่นอนว่าลงมาจั่วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาโครมเจเลอร์กินไปเลยก็ได้หรือเอาเพลินอยัดใต้กองเลยก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยนตัวอื่นมาก็ไม่ว่ากันนะครับผมและเกรดหนึ่งที่เหลือก็จะใส่โซ่ทมินคาเฮดินเอามาช่วยในเปิดเรื่องของการเปิดหาเพลินอด้วยรวมถึงกินตัวที่ไม่ต้องการทิ้งไปด้วยนั่นเองครับผมในกรณีที่ตอบ boost ไม่ดีอย่างเช่นแบบเปิดแล้วเป็น trigger เข้ามาในสนามอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นพวกซิลเวอร์แฟงวิทอย่างเงี้ยก็กินทิ้งไปเลยนั่นเองดังนั้นเราจะเสริมความสามารถในการจั่วด้วยและความสามารถในการปรับบอร์ดด้วยนั่นเองก็ถือว่าแก้ข้อด้อยของสายพิลินอเก่าที่มีปัญหาเรื่องของการวางบอร์ดที่ไม่ค่อยดีนักนะครับผมมาดูเกรด2มาดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างแน่นอนก็ผมว่าต้องวิเวียนสีแน่นอนตัวที่ค้นหาการ์ดบริสุทธิ์ของกองการ์ดเข้ามาซึ่งกินค่าคอร์สน้อยมากความแค่1ขอแค่ตี hit vanguard ก็พอซึ่งในจังหวะต้นเกมตอนที่มันลงมาเกรด2อย่างเงี้ยมันมีโอกาสตีฮิตสูงมากดังนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญแถมช่วยเรียกพิลินอเข้ามาได้ก็ทำให้เกมไวไปอีกดังนั้นเนี่ยก็สุดยอดจริงๆครับผมสำคัญมากๆเลยกับวิเวียน ตามมาด้วย ตัวหงาย damage คลิปของโกพลเดนนั่นเองครับผมก็สำคัญอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ากิน counter blast เยอะมาก deck นี้มีทั้งวิเวียนใช้นะครับผมโครมเจเลอร์ก็ใช้นะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวเริ่มก็ใช้อีกเอาทริปมาช่วยหงาย damage จะว่องกว่านั่นเองจะสบายใจกว่าจะมี damage ได้ใช้เรื่อยๆนะครับผมเท่าที่เล่นมาเนี่ยทริปเนี่ยก็จะมีโอกาสหงายค่อนข้างเยอะเพราะว่าบางทีเราเอาโครมเจเลอร์ตีไปพอทุ่มการ์ดมาการ์ดเป็นการ์ดหมดทำให้พวก rear ซ้ายขวาเรามีโอกาสตีเข้านั่นเอง จากนั้นเกรด 2 ที่เหลือก็จะใส่ ล็อบเอียชูเตอร์อีก 3 ใบในเรื่องของการช่วยเปิดหาเพลินอร์นะครับผมรวมถึงช่วยหาตัวต่อ boost 8,000 กาเลตมาต่อหลัง van ให้ได้ด้วย ก็สำคัญอีกเหมือนกันนั่นเอง จะเน้นเติมบอร์ดเน้นลากพวกให้ไวนะครับผม เพราะว่าสายนี้เนี่ยมันเป็นสายเพลินอร์เก่า ซึ่งมันเติมบอร์ดไวมากอยู่แล้ว นั่นเองก็จะเป็นอีกสายหนึ่งที่เหมาะกับโคมเจเลอร์นะครับผม จากนั้นที่เหลือก็จะเป็นเกรด 3 ซึ่งก็จะอัดมาเลยก็ผมกับเพลินอร์4แล้วก็โครมเจเลอร์4นั่นเอง ก็สบายใจอยู่เพราะว่าเล่นไม่ยากขึ้นอะไรก็เล่นตัวนั้นนะครับผม แต่ส่วนมากก็ถ้าไม่ติดไปเพลินอร์ก่อนแล้วก็ ride โคมเจเลอร์ไปเลยก็ได้ ในแนวทางการเล่นนั้นเนี่ยต้องเล่นให้ไวอัดให้หนักนะครับผมเริ่มต้นมาเนี่ยถ้าเกิด deck นี้เริ่มหลังได้จะดีมาก บอกไว้ก่อนเริ่มหลังได้จะมีโอกาส ride เป็นเพลินอง่ายมากนะครับผมเริ่มหลังปุ๊บตอนเรา ride เกรดหนึ่งก็ ride อะไรก็ได้นะครับผม ride ไปเลยอาจจะเป็นพวกดินแดนขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมีกาเลตบนมือแล้วก็ให้เก็บไว้นะครับผมจนกว่าจะหาช่องว่างลงหลัง van ได้ถ้าเกิดเราเริ่มหลังก็เริ่มก่อนยังไงได้ตบตีไปก่อนละกัน จากนั้นช่วงเกรด 2 จะให้ดีนะครับผมพยายามให้เป็นวิเวียนที่จะดีที่สุด แต่ถ้าเกิดไม่มีวิเวียนไม่เป็นไรนั่นก็ผมเอาทริปมาช่วยก็ได้ เพราะว่าตอนจังหวะเป็นเกรด2ในโอกาสตีฮิตสูงมากใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดเราวิเวียนตีเนี่ยแล้วเรามีสัก2 damage อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้เปิดถึง 2 รอบ ทั้ง skill วิเวียนทั้ง skill ของตัวเริ่มทำให้มีโอกาสลากพิลินอเข้ามาได้ ต่อให้ไม่ได้ลากพิลินอก็เอาพวกกระต่ายเกรดหนึ่งอย่างเงี้ยมาช่วยลงแล้ว blast หนึ่งจั่วก็ได้นะครับผม ก็ได้เหมือนกัน หรือต่อให้เป็นซิลเวอร์แฟงวิทเข้ามาเนี่ยก็ยังมีโอกาสลากได้จั่วเพราะว่าตัวนี้มันจะเข้า soul ไปแล้วนั่นเอง ก็เวลาใช้อาจจะใช้ตัวนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ค่อยใช้วิเวียนต่อก็ได้นะครับผม เราเลือกได้ว่าจะใช้ตัวไหนก่อนนั่นเอง ก็จะมีโอกาสได้จั่วค่อนข้างจะสูงนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวจั่วก็จะเป็นพวกตัวที่เข้ามาโจมตี แต่ถ้าเกิดโชคดีเป็นเพลินอเข้ามาแล้วเราเริ่มหลัง ถ้าเราเริ่มหลังคือฝ่ายตรงข้าม ถ้าไม่สกูเกตต้องเป็นเกรด2แล้ว เราจึงสามารถโดดเพลินอเข้าช่อง van ไปเลยนะครับผม ก็ทำให้มีโอกาสตีเพิ่มเติมได้อีก ได้เช็คได้อีก แถมเราใส่ cri 12 มันขึ้นทีหนึ่งเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจุกแน่นอนครับผมเมื่อเพลินไหลไป 3-4 damage ในตั้งแต่ช่วงเราเป็นเกรด2ฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด2เลยก็ได้อย่างเงี้ยทำให้บุกได้หนักมาก จากนั้นก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็เปลี่ยนเป็นโคมเจเลอร์ก็ได้นะครับผมในช่วงที่อยากจะ limit break 4แล้ว ก็ลงมาแล้วกินพวกตัวที่ไม่ใช้ออกไป หรือถ้าเกิดมีโคมเจเลอร์บนมืออีกก็ใช้ skill Persona Blast เติมบอร์ดได้อีกนะครับผมสามารถเปิด 4 แล้วลากเข้ามา 2 ใบได้ ตอนลากเข้ามาก็ถ้าเกิดลากได้พวกตัวจั่วแล้วก็ได้จั่วอีก หรือก็ได้ปรับบอร์ดอีก ซึ่งทำให้สามารถเล่นได้ง่ายได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเจอฝั่งตรงข้ามเป็น cross ride ยังไงก็ต้องเก็บ 8,000 ไว้นะครับผมซึ่งสำคัญมากๆเลย ที่เหลือก็ลงตบตีธรรมดา เพราะว่าเราเน้นจั่วกับเน้นเติมบอร์ดไว้อยู่แล้วโครมเจเลอร์นั้นมีจังหวะใช้ประมาณ 2 แบบด้วยกัน คือใช้ต้นเกมในกรณีที่เราโดนฝ่ายตรงข้ามอัด cri มาเยอะ ลงโคมเจเลอร์ปุ๊บกด limit break เลยก็ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยการเราลำบาก แต่ถ้าเกิดช่วงกลางเกมไปแล้ว ไม่มีโอกาสใช้ก็ไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ ให้มั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมี PG หรือก็เป็นมือน้อยดีกว่า แล้วค่อยกด limit break ตีไปดีกว่านะครับผมไม่ใช่เออกด limit break ไปมันไม่คุ้มหรอก มันต้องให้จังหวะดีๆจริงๆ แล้วกดแล้วตีปิดเกมไป ถึงจะดีที่สุดนั่นเอง เพราะว่าเท่าที่เคย test มาเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสกด limit break ติด 2 ครั้งนะครับผมติด 2 turn ติดต้องบอกว่าติด 2 turn ติด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทรัพยากรเราก็หายเกลี้ยงเหมือนกันเพราะว่า rear ตายไป 4 ตัวนะครับผมนอกจากแต่ฝั่งตรงข้ามก็โอเคนะมันก็ต้องการบนมือลดกันไปบ้างนั่นเอง ดังนั้นมันเอาไว้เหมาะกับใช้วัดช่วงท้ายเกม หรือว่าช่วงที่เรามีตุนการ์ดบนมือไว้เยอะๆมากกว่านั่นเองครับผม Draw Trigger เราจะไม่ใส่เลย เพราะว่าถ้าเกิดใส่ Draw Trigger บางทีมันเช็คแล้วมันเจอเพลินอร์แล้วมันขึ้นมืออย่างเงี้ยแบบได้ Draw Trigger ปุ๊บจั่วหนึ่งแล้วจั่วนำเพลินอร์ขึ้นมือมา แทนที่มันจะเป็นโอกาสไล่ดักเพลินอร์เข้ามามันจะกลายว่ามันจะบอดไป ดังนั้นอัด cri เยอะๆไปเลยสะใจกว่านั่นเองครับผมรวมทั้งเพลินอร์เนี่ยก็สามารถตีแรงได้เหมือนกันเพราะว่าตอนตีปุ๊บถ้าเกิด limit break 4ติดมันจะเก็บ2ใบเข้าใต้กองแล้วบวก 5,000 5,000 ได้ อาจจะบวกให้ตัวเองบวกหลัง van ก็ได้นะครับผมทำให้มันตีแรงขึ้นไปประมาณสัก 20,000 กว่าๆได้เหมือนกัน ดังนั้นโครมเจเลอร์กับเพลินอร์เนี่ยเป็นตัวที่ skill แล้วดูเหมือนคล้ายๆกันนะ เพราะว่า กินค่า cost คือต้องเสียสละ rear 2ใบนะครับผมพลังก็จะเร่งขึ้นมาเยอะมาก แต่ก็จะกินค่า cost เยอะมากตามๆกัน ดังนั้น โครมเจเลอร์เพลินอร์เล่นคู่กันเพราะว่ามัน skill คล้ายกันอยู่แล้ว และที่เหลือจะเน้นจั่ว เน้นเติมสนาม เน้นเสริมทรัพยากรอย่างเดียว แล้วก็มี cri เยอะทำให้มีโอกาสติด cri ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ช่วงต้นเกมถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเผลอปล่อยตัวอาจจะไหลไปเยอะๆได้นะครับผมดังนั้นทำให้ deck นี้จะเป็น deck โครมเจเลอร์สไตล์พี่ชินนั่นเอง ก็ถ้าเกิดชอบก็ลองนำไปประยุกต์กันดู ถ้าเกิดไม่ชอบก็นำไปผสมกับดุกหรือเล่นอย่างอื่นก็ได้ เพราะอย่างที่บอกมาโดยตลอดนะครับผมว่า decklist เนี่ยที่ทำมาทุกคลิปเลยเนี่ยไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำต้องจัดเหมือนกันนะ แล้วไม่ได้บอกด้วยว่าเป็น deck ที่ดีที่สุดนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเอง ให้ลองนำไปจัดตามกันดูนะครับผมหรือลองนำไปคิดดู ชอบก็ลองจัดตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดตามนะครับผมแล้วแต่เลยจะเอาตัวนี้ออกใส่ตัวนี้แทน หรือเปลี่ยนยังไงก็ได้แล้วแต่เพราะว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการจัด deck โครมเชเลอร์ดากอนนะครับผม clan โกพลาดิน คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยอมรับว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่จัดยากพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีอะไรอะไรให้คิดเยอะนะครับผม แต่ก็รู้สึกว่ามันท้าทายดี ใครที่อยากจะอะไรอะไรท้าทายแล้วก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมมาตลอด คลิปหน้าเจอกันต่อแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย